หนังสือสองภาษา กฎหมายในชีวิตประจำวัน บูรณาการตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช 2562 ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มทักษะทางภาษาอังกฤษในรูปแบบการฟัง การอ่าน และการแปล โดยมีการเรียบเรียงเนื้อหาเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษควบคู่กันไป เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นผลทำให้ผู้เรียนมีมาตรฐาน สามารถสื่อสารกันได้ทั่วโลก โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาเสริมเทคนิคภาษาศัพท์เฉพาะวิชาให้มากขึ้น ตามนโยบายการขับเคลื่อนการศึกษาไทย ให้เดินหน้าสู่การศึกษายกกำลังสอง วิธีการใช้หนังสือเล่มนี้ ผู้เรียนสามารถเข้าถึงบทเรียนในรูปแบบ DVD หรือสแกน QR Code ในรูปแบบคลิปวิดีโอตามเลขหน้าหนังสือ ดังรายละเอียดในแอปพลิเคชันด้านหลังปก กรณีใช้ QR Code สามารถสแกนเพื่อเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้โดย 1. สแกน QR Code ด้วยกล้อง iPhone 2. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชัน LINE 3. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชัน QR Code ต่างๆ